สวัสดีค่ะ
ใช่
น้องคนนี้เป็น ค้าขายนะคะ อยู่ที่ตาอยู่ที่กรุงเทพเนาะ เจอเพจอาจารย์ได้ไงคะ แล้วยังไงถึงถึงมาเนาะ ยังไงอยากเล่าให้เพื่อนๆเป็นวิทยาทานค่ะ
ก็ศึกษามานานนะคะปีสองปีเผื่อจะได้มา แต่พอถูกใจก็มาเลยค่ะ
<laughs> แล้วแล้วเป็นยังไงบ้างคะ ก่อนมารู้สึกยังไงเอ่ย ค้าขายเป็นยังไงบ้างคะ
การมาก็ค้าขายก็โอเคอยู่นะคะ แต่พอ มาเสริมก็เหมือนแบบมีความรู้สึกว่า มีกำลังใจมากขึ้นนะคะ
แล้ว ดูลายมือแล้วรู้สึกยังไงกับลายมือใหม่บ้างคะ
โอเคค่ะ สวย ถูกใจชอบ
ค่ะ น้องก็อาจจะไม่ค่อยคุยเยอะเท่าไหร่อาจจะเดินทางเมื่อคืนไม่ได้นอนเนาะ
ค่ะ
ขับรถมาตั้งแต่สี่ทุ่ม แล้วอยากจะให้ฝากข้อคิดถึงคนสนใจสารนี้นิดนึงค่ะ ตามความรู้สึกของเราเลยค่ะ
ก็คือแบบถ้าใจชอบใจอยากมาก็คือมาเลยอะค่ะ ไม่ต้องแบบรีรออะไร คือถ้าอยากมาก็คือมาเลยอะค่ะ
สองคนนี้นะคะจะมากับเป็นคู่กันนะคะ แล้วก็คนที่ทำธุรกิจอาจารย์แนะนำคุยกับแอดมินตลอดนะคะว่า ยังไงลองให้ข้อมูลเขาให้ครบแต่ ให้เขาเลือกว่าเขาจะยังไง เพราะส่วนมากคนทำธุรกิจดวงจะเอื้อกันนะคะ ยิ่งเกี่ยวกับเงินทอง ถ้าทำแล้วก็ควรทำสองคนจะได้ส่งพลังให้กัน แล้วจะ ไม่ใช่ว่าคนนึงกำลังดีแล้วคนนึงมาเหนี่ยวไว้นะคะ ก็ต้องไปด้วยกัน ยังไงอาจารย์ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีสติในการใช้ชีวิตนะคะ เงินอาจจะหาได้เยอะ แต่ทำไมมันไม่อยู่ เราก็จะมีคำตอบของเราว่า เราอาจจะใช้จ่ายในทางที่ ฟุ่มเฟือยเยอะนะคะ ต่อไปจะปิดเรื่องนี้ แล้วจะสังเกตว่า สาม เดือน การันตีได้เลยว่า จะมีอะไรเปลี่ยนไปในทางที่ดีเยอะมาก พลิกชีวิตเลย ก็ขอให้ทั้งสองคนประสบผลสำเร็จในสิ่งที่อยากได้นะคะ อาจารย์ได้ทำหน้าที่เสร็จสมบูรณ์ในการ เป็นวิศวกรเส้นทางลายมือต่อไป ปาฏิหาริย์สิ่งที่ดีเกิดขึ้น ก็อยู่ที่ท่านจะบันดาลให้นะคะ บุญแลกบุญ ทำบุญสี่อย่างเยอะๆค่ะ ขอให้ประสบผลสำเร็จค่ะ สวัสดีค่ะ